สวัสดีค่ะ Maki มาแล้ว ตอนนี้เดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ขอมาอัปเดตหัวที่เรายังมีพร้อมขายนะคะ ส่วนของหน้าร้านเลย หน้าร้านโชว์อยู่สามหัวค่ะ หัวแรกสุดนะคะ หัวเบอร์นี้ หัวนี้เบอร์ สามสิบเอ็ด ค่ะ โตโยต้าสามใบปัด ยี่สิบสี่ โวลต์นะคะ เก้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ หัวที่สองค่ะ นิสสันนะคะ นิสสัน ห้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ เอ่อ เป็นคัสซีด้านหน้ายาว หกสิบหก เซนนะคะ ด้านหลัง เจ็ดสิบหก ค่ะ นะคะ นิสสัน จูดี ส่วนตัวนู้นเบอร์เก้าค่ะ ตาหวาน อีซูซุค่ะ นะคะ ถ้าชอบสนใจยังไงสอบถามได้นะคะ ขอรูปเพิ่มวิดีโอเพิ่มได้เลย ดูภายในกัน ส่วนด้านหน้าเป็นกระบะเปิดท้ายจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ส่วนด้านในค่ะ หัวแรกเบอร์แปดค่ะ ห้าหมื่นแปดพัน บาท ห้าหมื่นแปดพัน บาท เอล ยี่สิบสี่ โวลต์นะคะ เป็นของเก่านอกญี่ปุ่น นิ่งๆมาอย่างนี้เลย เบาะเบอะมาจากญี่ปุ่นเหมือนเดะนะคะ ราคาย่อมเยาว ห้าหมื่นแปดพัน ส่วนตัวนี้ค่ะ เบอร์สาม สิบสอง โวลต์ เอล สิบสอง โวลต์ ตาหวาน หกหมื่น บาทค่ะ หกหมื่น บาทนะคะ สภาพนิ่งๆ กิ๊บๆ อย่างนี้เลยนะคะ ทุกตัวของครบนะคะ กันชงกันชนอะไรเราจัดให้หมดนะคะส่วนตัวนี้พระเอกของเรา เรามีพระเอกกับพระเอกค่ะ มีสองพระเอก ใครๆก็สอบถามบ่นนิดนึงว่าราคาแพง แต่เราอยากจะบอกว่าของของเราพร้อมใช้นะคะ ค่อยๆชมความงามเลย รุ่นคลาสสิกค่ะ สี่ตา เอล สีน้ำเงินจัดจ้านนะคะ เบอร์สิบสองค่ะ แพงนิดนึง แปดหมื่นห้าพัน บาท แปดหมื่นห้าพัน บาท เอ็น พี อาร์ เอ็น เค อาร์ หนึ่งหนึ่งห้า ยี่สิบสี่ โวลต์นะคะ ข้างในกิ๊บกิ๊บค่ะ ส่วนพระเอกอีกหัวหนึ่งนะคะ ตาหวานค่ะ ตาหวาน เอล แปดหมื่นแปดพัน ค่ะ เบอร์ยี่สิบหก แปดหมื่นแปดพัน เบอร์ยี่สิบหก สองตัวนี้ใครๆก็สอบถามนะคะ ใครชอบยังไงรีบมาจับจองนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ เป็นแบบสองชั้น ขอแนะนำชั้นที่สองก่อนเลยนะคะ ชั้นที่สองค่ะ หัวเบอร์หนึ่งค่ะ ยี่สิบสี่ โวลต์ ตาหวาน กิ๊บกิ๊บ ห้าหมื่นแปดพัน บาท ห้าหมื่นแปดพัน บาท ยี่สิบสี่ โวลต์นะคะ ตัวต่อไปค่ะ ที่ใครๆก็เรียกว่าหัวการ์ตูนจะเป็นรุ่นต่อมานะคะ รุ่นต่อมาค่ะ เป็นเอล สิบสอง โวลต์ หัวการ์ตูน เจ็ดหมื่นห้าพัน ราคาโดดเนอะ แต่ข้างในกิ๊บกิ๊บนะคะ สวยแท้ค่ะนะคะ ใครใช้แบบ สิบสอง โวลต์อยู่ก็มาซื้อแล้วก็ไปสวมได้เลยนะคะ ตัวต่อไปค่ะการ์ตูนเพื่อนกันนะคะ แต่เป็นสีขาว เจ็ดหมื่นห้าพัน ค่ะ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิ๊บกิ๊บเหมือนกัน ยี่สิบสี่ โวลต์นะคะ เพราะฉะนั้น ยี่สิบสี่ โวลต์เรามีให้เลือก สอง ตัวเลยนะ หัวกิ๊บกิ๊บแบบนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน เท่ากันค่ะ ก็แล้วแต่ท่านชอบเลยจะหัวสีน้ำเงินหรือหัวสีขาว ส่วนตัวนี้หลายๆคนสอบถามค่ะ ราคาโดนใจ ราคาไม่แพง สี่หมื่นแปดพัน ค่ะ สิบสอง โวลต์ เอล สิบสอง โวลต์ เอล สี่หมื่นแปดพัน นะคะ คาดแมทริกด้วยนะคะ ไม่ถอดขายนะคะ ใครเอา สี่หมื่นแปดพัน ไปข้างหน้าเนี่ยค่ะ ใต้กระจังนี่ก็หลายพันบาทแล้วนะคะ หนุ่มๆมาติดต่อให้ถอดขายไม่ขายค่ะ ใครสนใจจัดไปค่ะ สี่หมื่นแปดพัน นะคะ ส่วนตัวล่าง ส่วนตัวล่าง Isuzu L สี่ตารุ่นคลาสสิกค่ะ ยี่สิบสี่ โวลต์ หัวเล็ก L หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ยี่สิบสี่ โวลต์ สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นห้าพัน นะคะ ตัวนี้ถูกมากๆเลยนะคะ ตัวต่อไปเข้าหมวดโตโยต้าเข้าหมวดโตโยต้าค่ะ โตโยต้าตอนนี้กี่เหลืออยู่ สี่ หัวเท่านั้นนะคะ จะเป็นแบบ สาม ใบปัด สอง หัว โฉมใหม่กับโฉมคลาสสิก อันนี้จะเรียกรุ่นโฉมคลาสสิกนะคะ เบอร์ สิบหก ค่ะ โตโยต้าไดนาสามใบปัด ยี่สิบสี่ โวลต์ แปดหมื่นห้าพัน แปดหมื่นห้าพัน หัวใหญ่ค่ะ ใครเป็นไอ้หนุ่มทางหลวงหัวใหญ่แนะนำให้สอยไปคลาสสิกแน่ๆ หมดแล้วหมดเลยนะ ของใหม่ยังไม่มีเข้านะคะ ตัวต่อไปค่ะ อันนี้กี่ก็ชอบคลาสสิกเหมือนกันเหมือนอ่าสามใบปัดนะคะ เบอร์ สิบเจ็ด ค่ะ ไดนาสิบสอง โวลต์ หกหมื่นห้าพัน ไม่แพงเลยใช่ไหม ข้างในก็กิ๊บกิ๊บนะคะ ดูสภาพด้านนอกมาจากญี่ปุ่นอย่างไหน เป็นอย่างนั้นเลยนะคะ อ่า อันนี้หัวใหม่ค่ะ โตโยต้าค่ะ หัวใหม่นะคะ สิบสอง โวลต์ หกหมื่นแปดพัน หกหมื่นแปดพัน เบอร์ สิบสี่ ค่ะ มีกันชน มีทุกอย่างครบนะคะ ส่วนตัวสีน้ำเงิน โตโยต้าหัวสีน้ำเงินอันนี้ เดี๋ยวจะไปอยู่ใต้แล้วค่ะ ลูกค้ามารับวันนี้เลยวันจันทร์นะคะ ขอบคุณที่สนใจอันนี้ป๊าป๊าทำสีให้ใหม่ กิฟกิฟก็ไปสวมได้เลยนะคะ สิบสอง โวลต์ค่ะ อันนี้ขายออกไปแล้วนะ ส่วนทางด้านนี้กี่ยังเหลือมิตซูบิชิอีกสองหัวเท่านั้นนะคะ ตอนแรกก็มีหลายหัวก็ค่อยๆออกไปทยอยออกไป หัวนี้ค่ะ มิตซูบิชิแคนเตอร์ ห้าหมื่นห้าพัน นะคะ ก็เป็นสภาพนี้เลยของเก่าญี่ปุ่นค่ะ รถไม่ได้จมโคลนจมอะไรมานะคะ ก็เก่าตามสภาพนิดนึง ใครชอบสนใจต่อรองกันได้นะคะ เอาไปปั่นเงินให้กับคุณลูกค้าต่อ ยี่สิบสี่ โวลต์ค่ะ ห้าหมื่นห้าพัน นะคะ ส่วนอีกหัวหนึ่งหัวใหญ่ค่ะ มิตซูบิชิฟูโซหัวใหญ่ แปดหมื่นห้าพัน ค่ะ แปดหมื่นห้าพัน กิบกิบข้างในสภาพนิ่งมาก สมชื่อมิตซูบิชินะคะ ทั้งประตู ที่จับกรที่จับแขนอะไรต่างๆ ชอบสนใจอย่างไรจับจองได้ แปดหมื่นห้าพัน นะคะ โทรมาหาเราได้นะคะที่เบอร์นี้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า ห้า สี่ แปด สาม แปด เรายังมีอะไรญี่ปุ่นอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ยังไงซะก็ไลน์เข้ามาก็ได้ค่ะ หรือสอบถามเข้ามายินดีบริการ ร้านเราอยู่ที่จังหวัดราชบุรีก่อนถึงทางแยกบางแพ นะคะ ติดถนนเพชรเกษมเลยหาง่ายค่ะ ป้ายเบลเริ่ม ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะสำหรับร้านขายหัว รถเล็กๆของเราที่จังหวัดราชบุรีค่ะ